สวัสดีค่ะ
ะ
ดานะคะ มาจากเพจ Knockout Economics ค่ะ เป็นเพจให้ความรู้เนาะกับน้องๆ ที่เรียนในระดับ IGCSE A Level ไอ บี เนาะหรือโรงเรียนอินเตอร์ต่างๆนะคะ
ใช่ พี่อีฟค่ะ มาจาก Knockout dot economics เหมือนกันนะคะ ทำคู่กับพี่ดาค่ะ อ่ะ และคนสุดท้ายค่ะ
ค่ะ ค่ะ แป้งนะคะ มาจากเอ่อแป้งจีทีเบรก YouTube Channel นะคะ เพิ่งเริ่มทำก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ
อืม
อืม
อ่ะสำหรับวันนี้ค่ะ
วันนี้เราสามคนเป็นเพื่อนกันเนาะ ทีเนี้ยวันเนี้ยในคลิปเนี้ยค่ะ เราอยากให้มาแชร์ประสบการณ์ เพราะว่าตอนเนี้ยแป้งทำงานอยู่ที่อังกฤษใช่ไหม เราในฐานะที่เป็นครูสอนเนี่ย
ใช่
จริงๆก็มีน้องๆหลายๆคนน่ะชอบถามว่าเอ้ยจะกลับอังกฤษดีหรือเปล่า เออ รู้สึกว่าตอนนี้เขาเรียนออนไลน์อยู่ที่ไทยอย่างเงี้ย เราอยากแบบ เออ เดี๋ยวมันจะเปิดเทอมปีหน้าแล้ว เทอมหน้าแล้วเนี่ย จะกลับไปเรียนที่อังกฤษดีไหม
อืม
โอ้ และสถานการณ์ที่อังกฤษเป็นยังไง
อืม
ก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมาที่อยากที่จะอัปเดตจากคนที่อยู่ที่อังกฤษ ก็คือแป้งนั่นเองเนาะ อืม
ใช่
ค่ะ
แล้วตอนนี้ ตอนนี้แป้งทำงานอยู่ใช่ปะ ทำงานที่ไหนอะไรยังไง อยากให้แป้งแนะนำตัวให้ ให้เรารู้ด้วย
ได้ได้ได้ ก็คือแบบปัจจุบันนะคะ ก็เป็นเอ่อภูมิสถาปนิก ถ้าเป็นภาษาไทยนะ หรือว่าเป็น landscape architect ก็คือทำงานอยู่ที่อังกฤษมาประมาณสี่ปีกว่าแหละ
อืม
หลังจากเรียนจบ
อืม
ตอนแรกก็คือมาเรียนปริญญาโทที่นี่หนึ่งปี เป็นคอร์สหนึ่งปี แล้วก็หลังจากเรียนจบก็คือทำงานต่อเลย
อืม
ก็อยู่มารวมๆคร่าวๆก็ห้าปีกว่า
อืม
ก็
อืม
อืม
ตอนนี้ก็ทำงานอยู่บริษัทเอกชนที่หนึ่งในลอนดอนนะคะ แล้วก็เหมือนประมาณตั้งแต่ล็อกดาวน์อ่ะ เราก็เลยแบบมีความคิดว่าแบบเราอยากทำแบบ channel นี้ขึ้นมาแป้งจีทีเบรกที่พูดไปข้างต้นอ่ะ ก็คือเหมือนแบบเราอ่ะทุกๆปีอ่ะจะมีเด็กนักเรียนมาถามเรา หรือว่าแบบคนที่อยากมาทำงานต่างประเทศเงี้ยก็มาถามว่าแบบเออเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง หรือว่าทำยังไงให้ได้งาน ต้องเรียนคอร์สไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือนแบบ
อืม
หรือว่าเช่าบ้านยังไง คือเหมือนแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย ก็ถาม แล้วเราก็เหมือนแบบเออเราก็ตอบทุกปีอ่ะ เรารู้สึกว่าเออเราทำ channel นี้ขึ้นมาเลยละกัน เพื่อแบบว่าก็คือจะได้มีประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยอ่ะ เพราะว่าบางคนอ่ะก็ถามคำถามที่แบบเออถ้าไม่ได้มีประสบการณ์ที่นี่จริงๆอ่ะ มันไม่รู้จริงๆอ่ะ มันไม่รู้จะไปหาข้อมูลนั้นที่ไหนอะไรเงี้ย
อืม
เออ
อืม อืม
แล้วก็ปัจจุบันก็
เออก็จริงนะ
เออ
อืม
เพราะว่าเหมือนเรื่องเช่าบ้านอ่ะ เหมือนแบบประสบการณ์ส่วนตัวเราอ่ะ ก่อนที่เรามาเราไม่รู้เลยเว้ยว่าแบบเราควรที่จะแบบดูเว็บไซต์ไหน หรือแบบราคามันควรจะเป็นเท่าไหร่
อืม
เราควรอย่างในลอนดอนเนี้ยมันมีโซนหนึ่งโซนสองโซนสามโซนสี่อะไรเงี้ย เราควรอยู่โซนไหนที่มันคุ้มค่าราคา แล้วก็แบบเดินทางสะดวกอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบมันก็ไม่มีไอเดียเลยอ่ะ เออ
อืม อืม
ก็
อืม เออ เป็นอินไซต์ที่ถ้าไม่ใช่คนที่อยู่ที่นั่นจริงๆก็ไม่รู้ ใช่ไหม
เออหรือบางทีเหมือนเราแบบ
อืม
search อินเทอร์เน็ตมันก็ได้อยู่อะแต่เหมือนบางทีแบบ มันก็ไม่ได้ทั้ง
มันไม่ได้แบบไปดูจริงๆเนาะว่าสุดท้ายแล้วว่าแบบมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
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 ใช่
ก็จริงๆสถานการณ์อังกฤษตอนนี้มันมันก็ไม่ได้ต่างจากปีที่แล้วมากนะหมายถึงว่าแบบ
อืม
เออ มันก็ยังล็อกดาวน์อยู่แต่ว่าเหมือนทุกคนอ่ะก็ใช้ชีวิตแบบค่อนข้างที่จะปกติ ไม่ได้แบบ
อืม
เพราะว่าซูเปอร์มาร์เก็ตก็เปิดหรือว่าร้านที่เอ่อไปรษณีย์หรืออะไรที่มันสำคัญสำคัญอะไรเงี้ยที่จำเป็นต่อ
อืม
อืม
การใช้ชีวิตอ่ะมันก็จะเปิดแต่ถ้าสมมติว่าเป็นแบบเรื่องช้อปปิ้งร้านค้าที่ขายของที่แบบมันไม่ได้จะเป็นแบบเหมือนปัจจัยสี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะปิด
อืม
คือตอนเนี้ยอังกฤษมันล็อกดาวน์ไปจนถึง
อืม
เอ่อต้น April อ่ะ เออเพราะฉะนั้น
อืมคือต่อให้ต่อให้มีวัคซีนแล้วก็ยังล็อกดาวน์อยู่ตอนนี้
ใช่เพราะว่าอย่างแบบปีที่แล้วอ่ะมันเกิดขึ้นแบบนี้สมมติว่าพอเขาประกาศล็อกดาวน์แล้วพอเขาคลายล็อกดาวน์อ่ะคือทุกคนอ่ะก็เหมือนจะแบบเหมือนมันอัดอั้นอ่ะแบบโหฉันไม่ได้ไปเที่ยวหรือว่าไม่ได้ไปแบบนั่งร้านอาหารเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยแบบกรูกันเข้าไปพอกรูกันเข้าไปอ่ะก็เคยเป็นคนแน่นแล้วคนมันก็ติดเยอะมากเหมือนเขาก็เรียนรู้จากปีที่แล้วว่าแบบจำนวนคนติดที่มันเยอะมันเกิดจากการที่
อืม อืม อืม
โอ้พอคลายล็อกดาวน์ทุกคนก็เหมือนไม่ระวังเลยอ่ะ เออเพราะ
อืม
อืมอืม
ฉะนั้นแบบปีเนี้ยการคลายล็อกดาวน์เขาอ่ะก็เลยเหมือนแบบมีเป็น step เหมือน step แรกก็คือแบบเปิดให้คนมาเจอกัน outdoor ก่อนร้านอาหารยังปิดอยู่เป็น take away กับ
อืม
delivery ก่อนอะไรเงี้ยหรือว่า
อืม
แบบ ขั้นตอนที่สองก็คือเปิดให้นั่งแค่ข้างนอกเท่านั้น ร้านอาหารอะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าเออคนเริ่มเล่น เอ่อกีฬา outdoor ได้แล้วอะไรเงี้ย อืมแต่พอแบบสุดท้ายอ่ะเมื่อคนอ่ะได้ฉีดวัคซีนในจำนวนที่เหมาะสมแล้วอ่ะก็คือจะเปิดหมดเลย
อืม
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 อืมก็จะเหมือนแบบ
อืม
อืม
เขาก็คำนวณการที่ว่าเออคนจะฉีดวัคซีนไปจนถึงเลเวลนี้เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มคลายล็อกดาวน์ได้มากขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนเขาคำนวณไว้ อืม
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 เออ แล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่ดาเกริ่นไว้ว่าแบบเออตอนนี้ทำงานที่บ้านไหมก็เออทำงานที่บ้านทำงานที่บ้านมาเป็นแบบปีนึงแล้วอะแต่ว่าเหมือนอย่างที่เล่าไปอะคืออังกฤษมันปิดปิดเปิดเปิดอะเนาะคือจริงๆอะเราว่าถ้าสถานการณ์เนี้ยเกิดขึ้นที่ไทยอะก็คงปิดไปหมดเลยอะคือเหมือนมันเหมือนเคสมันเยอะมากอะแต่ที่เนี่ยมันเหมือนเขา
อืม
อืม
แคร์ในเรื่องแบบเศรษฐเศรษฐกิจมากๆอะ เพราะฉะนั้นเขาแบบไม่อยากให้ใครต้องมาตกงานหรืออะไรเงี้ย นึกออกปะมันไม่ใช่มีคนแบบเราที่สามารถใช้คอมพิวเตอร์ทำงานได้มันมีคนในไซต์ก่อสร้างที่แบบงานเขาคือ
อืม
outdoor ที่แบบต้องออกไปทำงานนอกบ้าน
อืมอืม
เออเพราะฉะนั้นแบบ กฎต่างๆอ่ะมันค่อนข้างที่จะแบบ เอื้ออำนวยให้คนไปทำงานได้สะดวกมากๆเพราะฉะนั้นแบบออฟฟิศเราอ่ะก็จะแบบมีกฎที่ตามกับรัฐบาลประกาศเลยก็คือถ้ารัฐบาลประกาศว่าออกไปข้างนอกบ้านได้เปิดออฟฟิศได้ออฟฟิศเราก็เปิดบางทีเราก็ไปแต่แบบ
อืม
อืม
เวลาส่วนใหญ่คือจริงๆเราทำที่บ้าน มานานแล้ว
อืม และอยากรู้ว่าถ้าแบบ
แล้วการใช้ชีวิตการการใช้ชีวิตมันแบบมันยากขึ้นกว่าเดิมไหมสมมุติเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตเราควรจะระวังอะไรเป็นพิเศษไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันต่างไปจากเดิมมากไหม
อืม
ต่างต่างมากเลยคือเราก็แบบประทับใจนะเราไม่คิดว่าแบบคนที่อังกฤษจะแบบทำทำตามกฎได้ขนาดเนี้ยคือเราอันดับแรกเลยเราไม่คิดว่าเขาจะใส่แมสอะ
อืม
คือมันเหมือนแบบ
อืม
อืม
เหมือนไปป้องกันแบบเหมือนเขาแบบไม่ไม่สะดวกใจที่จะใส่สิ่งนี้เลยอะแต่สุดท้าย
อืม
อืม
อะพอรัฐบาลประกาศว่ามันเป็นกฎนะถ้าคุณจะเดินเข้าซูเปอร์หรือคุณจะขึ้นรถสาธารณะอะไรเงี้ยคุณต้องใส่อะเพราะคือถ้าไม่มีกฎแล้วว่าเขาก็ไม่ใส่อะเออทุกวันนี้ก็คือ
อืมเพราะแรกๆเราเคยเราเคยได้ยินเด็กเล่าให้เราฟังว่าแบบว่าไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเด็กก็จะไม่ใส่กันอะไรอย่างเงี้ยหรือครู
อืม อืม
อืม
ที่โรงเรียนจะรู้สึกว่าแบบใส่ทำไมอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆจากปีที่ผ่านมากับณปัจจุบันเขาได้แบบเรียนอะไรเยอะแยะแล้วมันทำให้ behavior ของคนมันเปลี่ยนไปหรือเปล่าเออแต่แป้งก็มองว่าจากปีที่แล้วกับปีนี้เรามองว่าแบบ
เปลี่ยน
behavior ของคนรู้สึกว่าแคร์ขึ้นเพิ่มมากขึ้นใส่ใจเพิ่มมากขึ้นอย่างนี้ใช่ป่ะ
เพิ่ม
อืม
เพิ่มเพราะว่าแบบเหมือ
ก็แปลว่าอืม
น เพราะเหมือนแบบว่าตอนแรกอะพอมันไม่มีกฎไงแล้วเขาก็เหมือนมันมีเขาเรียกอะไรอะแบบ research ออกมาว่าจริงๆแบบแมสไม่เกี่ยวเลยแค่ยืนห่างกันสองเมตรก็เพียงพอ
อ่าอ่าอ่าเคยได้ยินเคยได้ยินเคยได้ยิน
เออแต่คือแบบว่า
อืม
แบบดูประเทศทุกประเทศที่เขาใส่แมสสิหรือแบบส่วนใหญ่ก็ในเอเชียเนาะเขาก็จะใส่แมส <laughs> คนติดมันก็แบบน้อยกว่าจริงๆอะแบบ
อืม
อืม
มันเห็นชัดเลยอะไรเงี้ยเพราะมันไม่ใช่แค่แบบ
คนตัว
อืม
ว่าพูดกันแล้วแบบเออน้ำลายกระเด็นใส่กันหรืออะไรอย่างงี้นะมันเป็นแบบพอเราใส่แมสอะมือที่เราไปจับสิ่งกับสกปรกอะมันก็ไม่มาจับปากจับจมูกเราไงมันเป็นสิ่งนั้น
อืม
อืม
ด้วยอะมันไม่ใช่แค่แบบ
อืม
เออเราจะพูดกันใกล้ไกลอย่างเงี้ยอืม
พอเพราะจากประสบการณ์นะอาจจะแบบว่าไม่ได้อยู่ในอังกฤษนะแต่ว่าจากประสบการณ์ที่อยู่เมืองไทยอะรู้สึกเลยว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาที่ใส่แมสไม่เป็นหวัดเลยเออ
อืม
เฮ้ยใช่
ใช่ไหม
เอ้ยอันที่นี่ก็เป็น
อืม
คือที่เนี่ยมันอากาศเปลี่ยนแปลงอะแบบพอหน้าหนาวทุกคนเป็นหวัดกันแบบขึ้นรถสาธารณะคือแบบไอจามกันเหมือนเป็นเรื่องปกติอะแต่คือแบบพอใส่แมสอะคือไม่มีสิ่งนั้นอะหรือเราก็ไม่ป่วยเลยทั้งปีอะเออมันเหมือนเราสะอาดขึ้นอะ
อืม อืม เออ ใช่ไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลยใช่ถูกต้องแล้วก็จะรู้สึกว่าอาจจะแบบเป็นอะไรที่แบบเหมือน
อืม
new normal จริงๆอ่ะรู้สึกว่าในอนาคตก็รู้สึกว่าแบบก็เอาไปปรับใจเพราะเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากอะไรอ่ะกับการที่แบบใส่แมสออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
อืม
ว่าแบบสิ่งหนึ่งอะพอมันมีโควิดอะมันทำให้คนได้เรียนรู้แบบว่าเฮ้ยจริงๆเราอยู่ได้เว้ยแบบเนี้ย
ใช่
อืม
เราแบบสะอาดขนาดนี้แล้วชีวิตเราดีขึ้นได้หมายถึงว่ามันก็ไม่ดีหรอกนะการมีโรคนี้แต่หมายถึงว่า
เออ อืม
คืออย่างคนเราอ่ะก็หลายออฟฟิศอ่ะพยายามที่จะแบบ work from home มานานแล้วอ่ะแต่มีข้ออ้างทำไม่ได้หรอกคนเราต้องเจอหน้ากันมันแบบ
อืมอืม เออเออเออ
efficient กว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็เห็นด้วยนะแต่อ้าวแล้วถ้ามันไม่สะดวกแล้วถ้าแบบรถไฟไม่วิ่งหรืออะไรเงี้ยมันต้องมีวันนั้นอะที่เราแบบทำงานที่บ้านได้แล้วพอมีโควิดอะมันพิสูจว่าแบบงานบางประเภทมันแบบได้จริงๆอะ
อืม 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 อื
อืม
ม
ยังงานสอนของเราก็จริงๆบอกเลยว่าแบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะออนไลน์และกลายเป็นยี่สิบ
เมื่อก่อนร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เออ ไป
เมื่อก่อนร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะมีช่วงหนึ่งที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออไปโรงเรียน ใช่
อืมก็เหมือนกับ
อืมคือถ้าช่วงโควิดนะคะคือร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยตอนนี้ก็คือแบบโอเคแล้วแต่เด็กแต่ว่าก็ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือเด็กไปโรงเรียนอืม
อืม ใช่
ทีนี้อยากรู้ว่าถ้าแบบสมมุติอะถ้าเป็นเด็กตามโรงเรียนหรืออยู่มหาลัยอย่างเงี้ยเขาจะต้องเจอกับสถานการณ์ยังไงถ้าแบบเขาไปเรียนที่อังกฤษตอนเนี้ย
แต่
คือตอนเนี้ยก็ยังจะเป็นออนไลน์อยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่เขาอะก็จะมีแต่ละมหาลัยอะเขาก็จะเปลี่ยนกฎตามรัฐบาลประกาศเนาะ แล้วก็
อืม
พอรัฐบาลคลายล็อกดาวน์เนี่ยเขาก็จะเริ่มแบบอาจจะเปิดส่วนกลางให้ใช้บ้างอย่างเช่นแบบห้องสมุดหรืออะไรต่างๆแต่ว่า บางเลคเชอร์บางอันอะเขาก็ยังจะแบบเป็นออนไลน์อยู่ คือตอนนี้กฎของแต่ละมหาลัยอะก็ยังไม่แน่นอน
อืม
แต่ว่าเราเชื่อว่าถ้าสมมติว่าใครมาเรียนตอน September อะถ้าคอร์สมันเปิด September อะเราว่าสถานการณ์นั้นอะคือคนน่าจะฉีดวัคซีนกันแบบเกือบหมดแล้วอะ น่าน่าจะเปิดได้แล้วอะไรเงี้ยอันนี้ถ้าเป็นเด็กโตนะ
อืม
อืม
อย่างเช่นแบบมาเรียนมหาลัยมาเรียนปริญญาโทอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นเด็กเล็กอะไรเงี้ยที่เรียนเนี่ยก็คือแบบไปโรงเรียนได้ปกติแล้ว
อืม
เด็กเล็กเขาจะแบบให้ไปอ่ะเพราะว่าเด็กเล็กไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
อืมร้อยเปอร์เซ็นต์เลืยคือ
อ ม
onsite ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เป็น
ตอน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอน
คือถ้าเด็กเล็ก
ณปัจจุบัน
ปัจจุบันใช่กลับไปเรียนแล้ว
คำว่าเด็กเล็กนี่คือ
ก็ แบบ ยังไม่เข้ามหาลัยอ่ะ
อ๋อ
เออ
โอเค อืม
แต่คือตอนนี้เด็กเล็กไปเรียนได้หรือว่ายังไงหรือว่าหมายถึงว่า
ไปเรียนได้แล้วมันมีช่วงที่ปิดมันมีช่วงที่ปิดแต่ตอนเนี้ยถ้าณวันที่เราอัดกันเนี้ยไปได้แล้ว อืม
อืม
อืมก็คือวันที่สิบแปด มีนา
อืม
ใช่ไหม
อืมใช่
ก็คือตอนนี้เด็กไปโรงเรียนกันได้แล้วแปลว่าเด็กก็ต้องป้องกันใส่แมสใช่ไหม
เพราะจริงๆเด็กเด็กเรา เออใส่แมสเหมือนเดิมไหม
คือเท่าที่เราเห็นเขาก็แบบไม่แต่ถ้าสมมติว่าเป็นอาจารย์อย่างเงี้ยก็ใส่
อืม
อืม
เพราะเดี๋ยวแบบจริงๆเด็กเราจะเริ่มทยอยกลับแบบช่วงสงกรานต์ประมาณนั้นประมาณแบบ
อืม
เดือนถัดไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคำถามมาถามเยอะอยู่ว่าจะเป็นยังไง
อืม
แบบอืม
แต่กฎอะต้องดูแบบรายอาทิตย์เลยอะบางทีแบบกฎมันก็เปลี่ยนแบบบางทีสมมติเราพูดวันนี้นะบางทีแบบอาทิตย์หน้ากฎก็กฎเปลี่ยนแล้วแหละบางทีเราอัดคลิปแป้งจีทีเบกอะเหมือนแบบศึกษาไว้อย่างดีเลยแล้วแบบโอ้พูดไปหนึ่งอาทิตย์เอากฎเปลี่ยนแล้วอะไรเงี้ยอยากให้เช็คแบบรายอาทิตย์เลยอะเออ
แต่เห็น อืม อืม
อืม
แล้วอยากรู้ว่าแบบอย่างสมมติถ้าคนที่แบบมีคือตอนเนี้ยถ้าไปอ่ะก็คือยังต้องถูก quarantine ถูกป่ะสิบสี่วัน ถูกไหม
คือถ้าที่อังกฤษอะ quarantine จะสิบวัน
อ๋อสิบ
เออ
อืม
วัน
ซึ่งตอนเนี้ยกฎอะมันก็มีการเปลี่ยน
อืม
เออมันสิบวันมาพักนึงแล้วอะถ้าสมมติว่า เราอะเดินทางมาจากประเทศไทยตอนนี้นะ เออ
อืม
เราเราต้องมีวัคซีนไหม
แล้วเรานั่ง ออกไม่จำเป็นไม่จำเป็นหมายถึงว่าใครก็เข้าประเทศอังกฤษได้มันจะมี
อ๋อ
list อยู่ประเทศที่เหมือนแบบ
อืม
เป็นเขาเรียกว่าเหมือนแบบ อยู่ใน list ที่ ที่เขากังวลอะว่าจะแบบมีความเสี่ยงโควิดเงี้ยถ้าคุณแบบ
อืม
travel มาจากประเทศเหล่านั้นอะคุณต้องแบบ quarantine ที่ hotel อะมันเป็น hotel quarantine แต่ประเทศไทยไม่ได้อยู่ใน list นั้น
อืม
ซึ่งถ้าสมมติว่าคุณบินตรงจากไทยมา
อืม
คุณไม่ต้องไปแบบ quarantine ที่ hotel คุณไป quarantine ที่บ้านคุณเลย
อื
อืม
สิบวันเหมือนกัน
ม
แล้วก็สิบวัน
อืม
อืม
ก็ถ้าสมมติแต่ถ้าสมมติว่าเราจองสายการบินที่มันต้องไป transit อะแล้วถ้าเราไป transit ในประเทศที่มันอยู่ใน list ที่เขากังวลอะอันนั้นเราก็ต้อง quarantine ที่ hotel นะ
อาบูดาบีอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อ๋อแปลว่าก็ต้อง
เอออะไร
ดีๆบินตรงดีกว่า
เอออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนเอ่อที่ประเทศอังกฤษเขายังไม่ได้
อ่า
support แบบจ่ายตังค์ให้อ่ะคือมันเสียตังค์เองอ่ะถ้าไปนอนโรงแรม แบบ quarantine
อืม
อืมอืม
อืม อืม
อืม โอเคก็คือแปลว่าตอนนี้เด็กๆที่ไปเรียนก็คือมีโอกาสที่จะได้ไปโรงเรียนนั่นแหละใช่ไหมเพราะว่าเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ยโรงเรียนก็เปิด
อืม
ความเสี่ยงน้อย
ใช่ไหมแต่ว่าก็ต้องระวังเพราะว่าบางทีคนก็ยังใส่แมสกันน้อยแล้วถ้าสมมติว่าอย่างบางคนที่แบบเป็นโควิดอ่ะเห็นน้องๆบอกว่าแบบบางทีคือเขาก็แบบให้ไปอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็ให้กินยาตามอาการอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม
คือเขาแบบ
ไม่ได้แบบไปลง
ใช่ คือปัจจุบันอะมันคือปีที่แล้วกับปีเนี้ยเนาะมันก็ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างปีที่แล้วอะคนมันติดเยอะมากแล้วเขาก็ยังแบบ มีเขาก็ยังไม่มีการรับมือหรือมีวัคซีนอะ เขาก็จะแบบโอเคถ้าคุณเป็นไม่มากอะคุณก็อยู่บ้าน เพราะมันก็เหมือนเป็นไข้หวัดใหญ่อะไรแบบนึงอะที่แบบ
อืม
เออคุณก็พักผ่อน
อืม
แล้วคุณก็แค่ไม่ต้องไปเจอคนอื่น เออประมาณ
อืม
อืม
นี้แล้วเดี๋ยวมันก็จะหายไปเองแต่ถ้าคุณเป็นซีเรียสอะก็คือไปโรงพยาบาลเขาก็มีที่ให้คุณแต่หมายถึงว่าเขาไม่ได้มีที่พอสำหรับให้คนเป็นน้อยๆเพื่อไปอะไรเงี้ย
อืม แล้วอยากรู้ว่าอย่างสมมติเด็กๆที่จะไปเรียนที่อังกฤษอย่างเงี้ยสิ่งที่เขาก็ต้องเตรียมตัวคืออะไรบ้างแบบสิ่งที่ต้องระมัดระวังหรืออะไรอย่างเงี้ย การปรับตัวที่นั่น
อืม
เออถ้าเป็นแบบถ้าถ้าถามแบบเกี่ยวกับโควิดอย่างเงี้ยคือมันแบบ เราว่าที่ไทยอ่ะเราว่าแบบปรับ คำถามนี้คือปรับตัวเกี่ยวกับโควิดใช่ปะ
อืมใช่
ใช่
คือแบบเราว่าที่ไทยอ่ะ
ในช่วง
strict กว่าเยอะมากแล้วอะถ้ามาที่นี่ก็น่าจะแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรอะ เราว่าแบบคนที่ไทยคือแบบใส่แมสตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยคนที่เนี่ยนะจะใส่ก็ต่อเมื่อแบบเดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะแบบหยิบขึ้นมาใส่แหละ
อืม
พอเดินออกจากซูเปอร์มาร์เก็ตเดินตามถนนก็ถอดออก
ก็จะถอดออก
เออ
อืม
รถมงรถเมล์เวลาเราขึ้นรถเมล์รถบัสทูบ
เออ
ก็ใส่แมสหรือถอดออใส่
อืมก็ต้องใส่ ใส่ อืมพอพอออกจากรถไฟก็ถอดออกอะไรเงี้ยเหมือนเขาเดินตามถนนเขาไม่ค่อยใส่กันอ่ะ
อืม
เออ
อืม
แต่เราก็ควรใส่นะสมมติว่าเราเดินตามถนนแล้วคนมันแน่นมากเนี่ยเราก็จะใส่
อืมอืม
อืม
ก็คือโดยรวมถ้าระมัดระวังก็ไม่ได้น่ากลัวมาก
อืมก็เหมือนที่เขาแคมเปญเนาะล้างมือบ่อยๆใส่แมสก็น่าจะโอเคขึ้น
ใช่ไหม อืม
แต่ถ้าสมมติปัจจุบันเนี่ยคือ
อืมอืม
มันการ test โควิดมันง่ายมากอะดากับอีฟคือแบบเราอะเดินไปแบบห้าทีสิบนาทีอะเราไป test โควิดฟรีแล้วเราแบบได้ผลภายในครึ่งชั่วโมงได้เลยอะ เพราะฉะนั้นแบบ
โอ้
อืม
เออคือหรือว่าถ้า
อืมและเทสฟรีป่ะ
ฟรีฟรีไม่มีจ่ายตังค์ เออ
แล้วอย่างแป้งอย่างเงี้ยอย่างแป้งอย่างเงี้ย
อืม
ตรวจบ่อยไหมหรือหรือแบบมีความเขาเรียกว่าอะไรกังวลหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าโอ๊ยเดือนนี้ฉันต้องไปตรวจละหรือฉันรู้สึกแบบ
อ่า
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยความความถี่
แพนิคแพนิค
ในการที่แป้งเออแบบ
เราอะเป็นคนไม่ panic เราไปตรวจมาแค่ครั้งเดียวแต่เรามีเพื่อนคนอื่นอะคือตรวจหลายครั้งมากคือมันมีการตรวจหลายแบบอะที่เนี่ยก็คือแบบที่เราพูดไปเมื่อกี้คือเป็นการตรวจแบบคนแค่กังวลไม่มีอาการฉันคือคนกังวลคนหนึ่งก็ทำแบบที่เรา
เขาก็ให้ตรวจใช่ป่ะ
ใช่ เออก็เดินไปมันเป็นเหมือนแบบว่าเออเขาเรียกอะไรอะแบบโควิด test center อะไรเงี้ย เออก็เดินไปก็ตรวจเขาก็จะแบบเราก็จิ้มเองนะเขาไม่ได้จิ้มให้เขาก็ดูว่าเราทำถูกไหมเขาก็ให้เราอ่านว่าแบบคุณต้องทำหนึ่งสองสามสี่ห้าเราก็ทำ
อืม
แล้วก็ครึ่งชั่วโมง
อืม
ก็ได้ผลอะไรเงี้ยเออแต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณมีอาการหรือคุณไปสัมผัสกับคนที่เป็นมาชัวร์ๆแบบคนที่
อืม
test positive แล้วอะแบบนั้นนะเขาจะให้แบบสั่งเครื่องตรวจมาส่งที่บ้าน คุณต้องอยู่บ้าน
อืม
แล้วผลตรวจอะจะไปตรวจที่แลบอันนั้นก็จะได้ประมาณ สองสาม วันถึงจะได้ผล เออ
อืม
เออก็เลยย้อนกลับไป
แต่ไอแบบ test
อืม
อืม
ไอแบบแรกที่เราบอกอะ
แบบ test เขาก็เข้า อืม
เออแบบแรกที่เราบอกอะคือมันเป็นเหมือนแบบเหมือนเครื่องตรวจครรภ์อะที่แบบคงเอาไปหยดแล้วก็มันโชว์ผลออกมาเลยอะไม่ได้เอาเข้าแลบ
อืม
อืม
อื
อืม
ม
อืม
ก็ถือว่าสะดวกสบายระดับหนึ่งกันนะ
แต่ว่ามันก็ทำมันเข้าเออมันเข้าถึงง่ายเนาะมันก็อาจจะทำให้คนรู้ตัวเร็ว
เออ ใช
ใช่
่
เพราะว่าเขาบอกว่าแบบ หนึ่งในสามของคนเป็นอะคือคนที่ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ ใช่ไหมอืม
อืม
เราก็เลยแพร่ คนพวกนั้นน่ะแพร่เพราะคนพวกนั้นไม่มีอาการ
อืม
ก็เลยไปนู่นไปนี่เต็มไปหมดจะติดกันไปหมดอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นนะแบบ
อืม
คนควรไปตรวจแบบถ้าว่างอะไรเงี้ยก็ควรไป
อืม
อืม
คือเราว่าแบบที่ไทยอ่ะ แบบน้องๆที่ไทยเงี้ยเราว่าถ้ากลัวโควิดที่อังกฤษอ่ะเพราะว่าดูจากจำนวนเลขที่มันเยอะมาก แต่ถามว่าแบบอย่างที่เราเล่าให้ดากับอีฟังอะว่าจำนวนเลขที่เยอะมากมันเกิดจากการที่แบบเขา
อืม
random test อะหรือเราอย่างเงี้ยเรา พอใจที่จะไปตรวจเองอะเราไม่มีอาการอะคือเหมือนแบบการตรวจมันทั่วถึงมากเพราะฉะนั้นเลขมันขึ้นเยอะมาก โดยมันก็
เป็น
เนอะมันก็เป็นแบบไปตามแบบ
เข้าใจ
เออถ้าแบบถ้ามันไม่ได้ตรวจมันก็ไม่เจออะ
เออ
เมืองไทยก็เราไม่เคยตรวจกันเลยเหมือนกันนะ
เออเข้าใจ เออจ จริง
จริงๆเออจริงๆเราอาจจะเป็นแล้วหายแล้วอะไรอย่างงี้
เออเราก็คิดว่าแบบเราอาจจะแบบเคยเป็นตั้งแต่ปีที่แล้วเราหายแล้วเพราะว่าเราเป็นคนไม่มีอาการก็ได้แต่เราแบบอาจจะแบบแพร่ใส่เพื่อนไปแล้วไม่รู้ตัวเลย เออ
อืมก็เป็นไปได้เหมือนกัน
เออเพราะฉะนั้นเรา
เพราะอย่างเพราะ
อืม
อืม
เราคิดว่าแบบอย่าไปกลัวตัวเลขหมายถึงว่าระวังแต่ไม่ใช่แบบกลัวสมมติถ้าใคร plan จะมาเรียนใช่ปะเราก็ไม่ควรที่จะแบบ
อืม
อืม
เราว่ามันอยู่ได้อะหรือแบบถามเราหรือเราถามหรือเพื่อนเราเงี้ยก็แบบถ้าใช้ชีวิตใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอะเราว่ามันโอเคอะแต่ถ้ามาจากไทยอะใส่แมสตลอดเวลาแล้วเราไม่น่ามีปัญหานะ
อืม
เออ
นี่คือนั่นคือตั้งแต่เกิดเกิดโควิดมานี่แป้งยังไม่ได้กลับไทยเลยใช่ปะคืออยู่
ยัง
ยาว ยาวเลย
เออ เออเราคิดว่าแบบเราฉีดวัคซีนก่อนแล้วค่อยกลับ <laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่เหมือนกันเพราะเขาบอกเขาจะติดต่อมาเอง อืม
อืม
อืมอืม ก็โดยรวมฟังดูก็โอเคนะอืม
โอเค ฟังดูแล้วฟังดูแล้วก็ดูชิลหมายถึงว่าก็ไม่ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลขนาดนั้นคือถ้าน้องๆหลายคนที่คิดว่าจะมาเดือนหน้าหรือในเดือน
เออ
September ยิ่ง September เรายังมองว่ามัน
เออ
โอเคน่าจะโอเคกว่านี้เยอะๆเลยถูกไหม
คือ
อืม
ถ้าแผนวัคซีนเขาอ่ะเขาจะฉีดให้คนที่เป็นผู้ใหญ่คนพี่คนที่เป็นผู้ใหญ่ก็คืออายุสิบแปดขึ้นไปอ่ะถือว่าเป็นผู้ใหญ่อ่ะ เออ โดสแรกอ่ะภายในหนึ่ง July
อื
หนึ่ง July อ่ะผู้ใหญ่ทั่วทั้งประเทศอ่ะได้วัคซีนแล้วนะโดส
ม
โห
แรก เออ
เร็วมาก
เออแล้วก็โดสที่สองก็ตามมา
อืม
กี่เดือนก็ว่าไป
อืม
อืม
จริงๆสิ่งหนึ่งที่ได้ฟังแป้งพูดอะแล้วเรารู้สึกก็คือมันเปลี่ยนมุมมองนะคือเหมือนคนไทยอะรวมไปถึงเราหรือไม่ก็แบบน้องๆที่สอนอะไรเงี้ยก็คือมีความคิดว่าเฮ้ยเขารู้สึกว่ากลัวมากเห็นตัวเลขที่อังกฤษแล้วแบบเฮ้ยมันพุ่งสูงมากในขณะ
ใช่
อืม
ที่ตัวเลขของที่ไทยคือหลักร้อยหลักพัน
อืม
ก็กลัวกันมากแล้วเออ
แค่นั้นเอง ใช่ก็คือกลัวมากแล้วแต่เราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ไทยดูเซฟกว่าแต่จริงๆ
เจ็ดสิบก็กลัว
อืม
แล้วสิ่งที่เราต้องคิดกลับไปก็คือ
อืม
มันขึ้นอยู่กับการตรวจด้วยเพราะว่าอย่างที่อังกฤษอ่ะคือคนมันเข้าถึงการตรวจได้ง่ายดายมากใช่ไหม
อืม
มันก็เลยทำให้เจอตัวเลขที่มันสูงเออในขณะที่จริงๆในเมืองไทยอ่ะคนตรวจอ่ะน้อย
อืม
การกระจายไอ้ที่ตรวจไปอ่ะมันก็ยังน้อยอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะตรงนี้มันอาจจะเป็นการที่ทำให้ข้อมูลมันบิดเบือนนิดนึงเนาะแล้วพอตัวเลขเราเห็นประเทศนี้ตัวเลขสูงมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูอันตรายมากแต่ทีนี้นั้นก็ด้วยเรื่องการใช้ชีวิตด้วยเพราะว่าคนอังกฤษก็อาจจะระมัดระวังน้อยกว่าคนไทยที่แบบเอ้ยเรากลัวมากเราก็ป้องกันตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อืม อืม น่ากลัวอะไรอย่างงี้ อืม อืม อืม
แม้ว่าเดินตามถนนจริงคนก็ยังใส่แมสนะจำนวนคิดว่าแบบน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยอ่ะอืม
อืมแต่พอฟังแป้งอะก็รู้สึกว่าใจชื้นขึ้นเยอะมาก
อืม ใช่
ใจชื้นสำหรับถ้าถ้าน้องๆหลายคนได้ฟังคลิปนี้ก็น่าจะรู้สึกว่าเบาใจออกมาเยอะมากสำหรับคนที่จะมาเดือนหน้าหรือเดือน
เออ อืมเพราะว่า
September
ใช่ก็คือสรุปให้ฟังง่ายๆว่าหลังจาก
อืม
July เนี้ยคนที่เป็นผู้ใหญ่สิบแปดขึ้นไปก็คือจะได้รับวัคซีนกันทั้งประเทศใช่โด
โดสแรก
อืม
สแรกเนาะทั้งประเทศแล้วก็
อืม
คิดว่าประมาณ September ก็น่าจะแบบเออสถานการณ์คนก็น่าจะได้วัคซีนมากขึ้นมันก็น่าจะความน่ากลัวความกังวลก็น่าจะน้อยลงไปอีกเนาะโอกาสการติดก็น่าจะยิ่งยากเนาะ
ใช่ใช่
อืม
ใช่
พี่แป้งมีอะไรเสริมอีกไหมคะสำหรับน้องๆที่จะมาที่อังกฤษเออ
เสริมเหรอ ก็เราว่าตอนเนี้ยทุกคนอะวางแผนว่าแบบเออเราจะมาเรียนอังกฤษเอ่อปีนี้ปีหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเจอโควิดอะไรเงี้ยมันอาจจะเหมือนแบบเราต้อง delay ไปเราแบบโอ๊ยเปลี่ยนแผนดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
เราคิดว่าแบบสถานการณ์มันดีขึ้นแบบมากแล้วแล้วตอนเนี้ยมีวัคซีนอะมันเหมือนแบบ มันเหมือนแบบทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้นอะเราว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะแล้วสำหรับเรานะเราว่าแบบ ถ้ามาปีเนี้ยคุณก็ได้ฉีดวัคซีนด้วย
อืม
<laughs> ฟรีนะ
อยู่ไทยอาจจะไม่ได้ฉีด
<laughs> ฟรีนะ <laughs> เออเพราะว่าเขาให้หมดนะนักเรียนหรือใครก็ตามอะที่อยู่ประเทศเนี้ยได้หมดฟรี
อืม
อืม
อืมอืมโอเคอืมโอเค ดีจังวันนี้ที่ได้มาคุยกับพี่แป้งใช่ไหมฝาก
เออ
อืม
เพจใช่ไหมคะ
อ๋อแป้งจีทีเบรก
โอ้ ต้องให้น้องๆไปต้องไปตามติดตามนะ
ฝากอ่ะ ก่อนจบก่อนจบใช่
อืม
เออ
ก่อนจบพี่แป้งฝากผลงานนิดนึง
คิดว่ามันเป็นประโยชน์มากๆอืม
เราได้ฟังพี่แป้งหลาย อี พี แล้วด้วย นะ
ใช่
เออ
ก็รู้สึกว่าเป็นประโยชน์มากๆ แล้วก็อยากให้น้องๆหลายๆคนติดตามอ่ะฝากพี่แป้งตะเอ่อฝากเพจนิดนึงค่ะ
เออมันอินไซต์อ่ะ อืมอืม
ก็ฝากด้วยนะคะแป้งจีทีเบรกนะคะคือแบบตั้งใจทำแบบ YouTube Channel นี้ขึ้นมาเพื่อแบบเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจจะมาเรียนหรือมาทำงานที่อังกฤษโดยเฉพาะ
อืม
คือ ก็จะพยายามแบบหาข้อมูลให้เยอะขึ้นหรือว่าแบบใครมีคำถามอย่างเงี้ยก็แบบมาคอมเมนต์หรือมาแบบอะไรเราได้เราอาจจะแบบทำเป็นแบบคลิปต่อๆไปเพราะเรารู้สึกว่าแบบ
อืม
เออเราอยากเล่าแบบประสบการณ์ตรงของเราหรือว่าเรื่องโควิดก็ตามเรื่องการหางานก็ตามอะไรเงี้ยเออหรือมีใครมีคำถามมาถามได้เราแบบว่าสามารถตอบให้ได้ฟรี <laughs> ก็อยากให้ข้อมูล
ดีจัง
อืม
อืมดี
อืม โอเค
จริงๆน้องๆหลายๆคนที่แบบอยากมาเรียนหรืออยากแบบหางานทำต่อหลังจากเรียนจบอะไรเงี้ยจริงๆแนะนำเลยนะ channel นี้เพราะว่ามันแบบ insight มากๆเนาะเป็นข้อมูลที่ไม่สามารถหาได้ในเว็บไซต์ทั่วไปอืมแล้วก็
เออ อืม
ใช่
อืมเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆเลยเนาะเพราะจริงๆโอกาสที่คนไทยเนี่ยไปเรียนแล้วได้งานที่นั่นน่ะมันยากนะ
ถูก ใช
อืมเพราะฉะนั้น
่ หายากมาก
อยากให้ติดตามอืมโอเค
ได้
แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะ
เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็มาคุยเอออ่ะ
เออคลิปหน้าเราจะมาคุยกันต่อว่าพี่แป้งตอนที่เรียนปริญญาโทที่อังกฤษเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วเวลาจะหางานทำที่อังกฤษเนี่ยจะต้องเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวเรามาติดตามกันคลิปหน้า
อืม ใช่ การเลือกมหาลัยต่างๆด้วยเนาะ ถูกไหม
อืม
ค่ะ
สำหรับคนที่กำลังจะเลือกมหาลัยเนาะ
เออ
อ่ะ อืม
อืม
แบบจริงๆอยากคุยเรื่องเกี่ยวกับคอร์สเรียนถาปัตย์ด้วยว่าแต่ละมหาลัยต่างกันยังไงเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราค่อยมาเมาท์กันต่อเนาะ
อืม
ได้
น้องๆจะ
ใช
ได้
ได้มาฟัง่ โอเค
อืม
โอเคสนุกมากวันนี้
อ่ะ
<laughs>
<chuckles>
สำหรับวันนี้พี่ดา พี่อีฟ Knockout dot economics แล้วก็พี่แป้ง
ค่ะแป้งจี
เพจอะไร
จากเพจ
ทีเบรกแป้งจีทีเบรก
นะคะ อ่าแป้งจีทีเบกค่ะ อ่า ไปกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ลาไปกับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย